ช่วงหน้าฝนแบบนี้ เมื่อวานฝนตกไหมคะ
เมื่อวานฝนตกเหมือนกันนะ ตกอยู่ช่วงหนึ่งน้ำเจิ่งเหมือนกันแต่ถือว่าไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่
อืมถ้าพูดถึงสัตว์ในช่วงหน้าฝนคุณนึกถึงอะไรกัน
ผมนึกถึงสัตว์เลื้อยคลานอย่างงู
เออใช่งูเข้าบ้าน
อาจจะเลื้อยเข้ามาที่บ้านก็ได้
ถูก
ไม่ตกก็มีนะตามโถส้วมเห็นไหมเห็นข่าวไหม
โอ้อันนั้นน่ากลัว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นที่มาที่เจ้าหน้าที่เขามีการจับงูสิบแปดตัวนะคะเตรียมไปปล่อยที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะซึ่งเป็นงูที่ชาวบ้านแจ้งมาแล้วก็ไปจับออกมาตามบ้านเรือนต่างๆนั่นเองนะคะโดยเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิทยุเวหาจังหวัดปทุมธานีค่ะก็ช่วยกันจับงูที่ได้รับแจ้งจากประชาชนให้เข้าไปช่วยจับออกจากสถานที่แล้วก็นำไปพักไว้ที่จุดประสานเหตุซอยบุญคุ้มตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยงูก็มีจำนวนมากพอสมควรนะคะซึ่งงูเหล่านี้ก็เตรียมที่จะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติโดยนายอภิชาติเปรมบางเขนเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุเวหาบอกว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้จะเป็นช่วงที่งูออกหาพื้นที่แห่งใหม่เพื่อที่เป็นแหล่งพักอาศัยก็เลยเลื้อยเข้าไปบ้านเรือนประชาชนหรือว่าเลื้อยขึ้นไปตามต้นไม้และครั้งนี้ก็มีการนำงูจำนวนสิบแปดตัวไปปล่อยที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ส่วนงูที่มีพิษพาไปไหนรู้ไหมคะ
ไปไหนเอ่ย
อืม
ก็พาไปให้ที่สถานสถานเสาวภา
อ๋อที่เขาดูแลเรื่องงูพวกนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ไปเก็บเซรุ่มทำเซรุ่ม
ใช่ ไปทำเซรุ่มใช่ถูกต้องค่ะ
อุ้ยนี่งูเห่า
นอกจากนี้เออเนี่ยเห็นไหม
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากจริง
คือมีการเตือนประชาชนด้วยนะคุณ
อืม
ถ้าเกิดว่าเห็นงูอย่าไปเข้าใกล้คือทำยังไงรู้ไหมคะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
บางคนไปจับเองไง
ใช่อย่าไปจับเองนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีความเชี่ยวชาญไม่มีความชำนาญต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เขามีความชำนาญให้ไปจับงูเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายถูกงูฉกงูกัดเอาได้
อา อา ครับ ถูกต้อง
คุณแต่ละตัวที่เขาจะเอาไปปล่อยนี่ ระดับรุ่นแบบว่ารุ่นใหญ่แล้วนะคุณดูความยาวนี่น่าจะประมาณสามเมตรกว่าๆได้เลยอ่ะ
เออ แต่ไม่ทราบไปปล่อยตรงไหนของเขาใหญ่นะครับ ว่าใครจะไปเที่ยวไปเดินป่าก็ระวังด้วยแล้วกัน
อืมระวังด้วยเราเข้าไปในถิ่นของเขาเ
อืม
ถูกต้อง
ราต้องระวัง
นะครับ
ใช่ค่ะ